มแมม <laughs> ไม่จบยังไม่จบนะเขาทำนะคะร้องเพลงอะไรไม่เคยจบเลยใช่ปะเดี๋ยวเขาไปขอทำการบ้านมาก่อน แต่ตัวต้องเตรียมของขวัญให้เขานะAre you okay? Bye bye. <laughs> Bye bye. กัดหัวเลยนี่ Bye bye จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ ยังไม่ได้ของขวัญเลยไม่มีใครให้อ่ะขอหนึ่งของขวัญจะไปละ ขอหน่อย ไม่มีใครให้เขาเลย เดี๋ยวเราเขาจะไปแล้วเนี่ย แน่ ใจดำอีกแล้ว <laughs> บ๊ายบาย1 2 3จะให้ไหมของขวัญอ่ะ1นับ2